เอามาดูท่อนโซโล่ครับเพลงนี้เอาพอประมาณเอานะครับเพราะว่า ผมว่าไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ เริ่มอยู่ในคีย์ ถ้าตั้ง standard tuning ก็จะอยู่ใน B flat minor นะครับก็จะเป็นตรงนี้ รัวฮะสาย4ช่องที่8ครับ รัว pick นะครับ ปั่น แล้วก็สะบัดมาช่องที่11แล้วก็13กลางนิดนึง ก็กลับมาช่องที่11ครั้ง นะครับ นั้นถอยมาช่องที่6 hammer on มา8ลงมาสาย3ช่องที่6ขึ้นมาสาย4ช่องที่8ลงไปสาย3ช่องที่6อีกครั้ง แล้วก็มาช่องที่8แล้วก็ดีดซ้ำครั้งอีกครั้งนึงก็ดัน1เสียง ยกก้อยมาสาย2ช่องที่9แล้วสาย3ช่องที่8ดัน แล้วคลายลงมาสาย3ช่องที่6แล้วก็ไปรัวใหม่ฮะช่องที่8 11 drop มา13จากนั้นก็จะ เปลี่ยนสายมาเป็นสาย3ช่องที่6 hammer on มา8สาย2ช่องที่6 9ก็ดีดซ้ำหนึ่งครั้งดันเสียงพร้อมกับนิ้วก้อย สาย1ช่องที่9แล้วก็ซ้ำสาย1ช่องที่9ครั้งหนึ่งสาย2ช่องที่9พุทธ2ช่องที่6แล้วก็มาสาย2ช่องที่9ดันเลย จากนั้นก็เป็นฟอร์มนิ้วมา นิ้วชี้มาสไลด์ ได้2นะครับมาถึงช่องที่9ก็สาย1ก็จะเป็นนิ้วนางก็จะมาสาย1ช่องที่11 9สาย2ก็จะเป็น9 11นะฮะ อย่างเงี้ย น่าจะประมาณสัก6มั้ง6ครั้งครับ จากนั้นก็สไลด์มาสาย2ช่องที่11สาย1ช่องที่9 10 11ก็ดันเสียง ให้คลายลงมา11แล้วก็ ดันช่วงดันไปแล้วดีดซ้ำตัวเดิม 11 แล้วก็ดัน1ครั้ง แล้วก็ถอยมาช่องที่9 hammer on 11แล้วก็ pull off มา9ถอยช่องที่8จากนั้นเราก็นิ้วชี้เราก็ถอยหลังมาแล้วก็มาสาย1ใหม่ก็สไลด์มาช่องที่8เป็นบล็อกนี้ เป็นช่อง G sharp ช่องสาย1ช่องที่9ครับ8สาย2ช่องที่9สาย3ช่องที่8 6 5แล้วขึ้นมาสาย4ช่องที่6สไลด์มา8โอเคครับ